มาแล้ว ไฮ่นี่ไฮ่อันเกี่ยวไฮ่นี่แล้ว ไฮ่นี่บ่เกี่ยวก็ได้ บ้านมองมันเกี่ยว ใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง 3 ไร่นี่เนาะป้าเนาะ 3 ไร่ มันก็เกี่ยวใจเย็นๆ คือบ้านน่ะว่ะ ว่าเกี่ยวแล้วก็สิ มันบ่ทันได้มีส่งเกี่ยวเนาะ ส่งแรก พุ่นเฟียง โอ้ย งัวเป็นตาแซ่บแท้ เฟียงเขียว
ๆ นี่ก็นกเต็มที่โยก นกหลายๆ ซะหน่อยยาว
เออ
นกอะไร นกอะไร
นกบินแซว
ใหญ่
นกบินแซว นกบินแซว
คนก็ญาติกันยาวๆ
ญาติไปญาติมาปลา ญาติไปญาติมาลาบ่ บาดนี้นี่พูด
ก็หาหญ้าอยู่ ผู้ใดก็ดี ผู้ใดก็ญาติกัน ผู้ใดก็ญาติกัน จักสิว่าจังได๋เจ้าของนาก็ดี
เดี๋ยวจะหอบสองหอบล่ะ เพิ่นล่าหมดคนเดียวหมด เพิ่นสิว่าเอาหรอก กาหมกจอดใกล้ๆ เออ บ่แบกไกลเด้อ หนักเด้อ
อันลูกคงว่า อันยายเขาก็สิมาซื้ออยู่ เจ้าของสิว่าจังได๋เนาะ นี่เพิ่นก็อยากได้คือกันนี่เนาะ
มีแต่ผู้ มีแต่พี่น้อง มีแต่อ้ายน้องมาบ่จัง
อันนั้นก็ยาย
เอา เขาสิเอาก็เอาว่าซิ
เอาคนเถอะ
ไปสิเอาก็เอาโลด
บ่ว่าให้ซื้อให้ขายดอก เอาโลด พากันญาติกันโลด
อันนี้ที่ขายกันจังได๋เนาะ พี่น้อง พี่น้องเขาก็ ผู้นั้นก็มีผู้ละล้อสองล้อไป
เออ เอา เอาก็แล้ว
เหลือเพิ่นอยู่ดอก ปันหัวเขาคาบาด มันพี่เจไปก่อนแล้วก็บ่ให้พงแล้วสิมัน โอ้ย มันอยู่ใกล้ หัวข่อยมันยันคาบาด มันก็บ่อยากย่างไกล ซึ่งมันท้องใหญ่ดอก มันแม่มาน ย่างเหยียบก้อนหินน้อยๆ มันจะสิลุ่ม ไปที่มาบ้านก็เป็นเสียกบาดขา มันคือบาดขา งัวเฒ่า งัวเฒ่านี่จะว่ามันอ้วน ไปยาก คนมีลูกไหม คือคนมีลูกไหม ไปจะจ่ายนี่ กินบ่อิ่มเสีย มื้อนี้เกี่ยวไปสองตา กินเก่งกัน ยามมื้อคืนกันบ่มีให้กินกัน ก็ม่วน ให้มันดิบ ย่อเกี่ยวเปียงไปมันดิบ มื้อนี้ก็ได้สองตาแล้วล่ะ เอาหอบเปียงจากสอง ปันกันผู้ละล้อสองล้อ บ่เอาหลายดอก งัวตัวเดียว บ่เหลือใส่เบิ่ง แฟนแคบ หมู่เกี่ยวหญ้าหลายโพด ลุงเลือดโทรบอกเป้ปอดอยู่ตัว ลุงเลือดโทรบอกลุงปอดอยู่ บ่เอาเพียงเด้อ รถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวมาเนี่ย อยู่แก่ได้มุ้ยไปฆ่างัวจังไหนบุนี่ ไปฆ่างัวจังไหนบุนี่ มันเหลืออยู่ดอก ก็บ่เบิด ก็เบิ่งเด้อ ล่าดอก เพียงบ่แม่น 10 ล้อนำคุณบ่ มีคนแล้วง่าย แต่ให้นี่ก็ได้รถ ได้รถหกล้อดอก
ว่า โอ้ย ก็สิว่าจังได๋
เอาไปกินโลด
เอามันกันโลด เขาว่าสิ เอากันโลด
บัดทีนี้ก็บ่อึดดอกบัดทีนี้ แล้วจากตรงอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มแล้วบัดทีนี้ บ่ยากจังนี้บัดทีนี้ เขายากกัน ขี้คร้านเขาออกมาเอาจำเพียงก็ได้ ตู้ทิ่มมันเตี้ยก็ได้
เริ่มละ เริ่มแล้วเกี่ยวเนาะ
เริ่มแล้ว เจ้าช่วงแรกเนาะ
เกี่ยวเขาได้บ่แก้ง่าย
ช่วงแรกแหกมัน ช่วงแรกตื่นเต้น หมู่ไอ้ไฮ่ไถนาเรานี่ก็พากันตื่นเต้น เห่าลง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  มันสิพากันได้เพียง เอาอยู่นะ เอาเป็นผู้เกี่ยวเฮาก็ม่วนนะ ใช่ป่ะ ผู้เกี่ยวเฮาก็ม่วนนะ คุณนกเป็นแก้ว มาหากินแมงนี่เนาะ
หากินแมง
แมงมันเต็ม
แมงมันเต็ม
นกเป็นแก้วคือตัวใหญ่แท้
หากิน
นกก็ม่วน นกก็ห้าว คนก็ห้าว ช่วงหน้าฤดูเกี่ยวข้าว เปลี่ยนฤดูคักแล้วบัดทีนี้ เกี่ยวข้าวแล้ว สิหนาวดิบัดทีนี้ โอ้ย พี่น้อง ท่งบักใหญ่บัดทีนี้ โอ้น่ะ ถ้าเบิ่งรถบัดทีนี้ รถเกี่ยวแล่นชนแก้วกันรถบัดทีนี้ โอ้ย
คนก็ห้าวเนาะ
โอ้เด้ มองอยู่มองเขา ผมก็ได้พูดเดียวแม่ๆ อยู่ขาวๆ โอ้ อยู่ในป่าเปล่า เอาแล่นมาเล่นเอาคลิป พาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว <laughs> ม่วนบ่ลุง ม่วนบ่เกี่ยวข้าวช่วงแรก มึงเห็นเจ้าเดียวมึงก็ไปจังเมื่อนี่ ก็นั่ง ก็เดียวมึงเนาะ ก็บ่ลุยนำเดียว ก็นั่งจมอยู่พี้แล้ว <laughs> ตาบ่เอาแล้ว ก็พูดล่าแล้ว เอาเลยสิว่าเนาะ เอาโลดสิว่าเนาะ แล้ว แล้ว แล้วใช่แล้วบัดทีนี้ เหลือจุกปองหนึ่ง โอ้ย บ่แม่นพี่ แกพี่ก็ยัง นั่งอังเสา แดด แดดน้อย บ่แม่นแดดใหญ่ดอก ปึ๊บ แล้ว แล้ว ให้นี่ เพิ่นเอาจังได๋บุกหมื่นเนาะ สิบ่ทอกันนำบ่
เจ้าเพ่งมาเบิ่งเพิ่นเกินว่าซั่น เพิ่นเอาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
รถจะเพ่งบ่
เออ โจรเอาอะไร
เอาสามารถจะเมืองนั่นล่ะ เอานั่นล่ะ สำคัญนั่นล่ะ จังเอารถเกี่ยวกับบึ้นบ้านบึ้นบ้านนี่เจ้าม่วนม่วน บัดทีนี้อาทิตย์เดียวดิ ข้อยกำลังมีหมู่อยู่ อาทิตย์เดียวมิดท่งไม่แบนไปได้มิดคือเก่า โอ้ย หมู่หลายๆ กูบ่ม่วนก็ว่าจังซี่ ม่วนคราวเดียว ปีกายนี่กัน อ้าว คราวเดียว อาทิตย์เดียว บัดทีนี้อาทิตย์เดียวเท่านี้ ขึ้นเล้าไผเล้ามัน บ่คือแต่กี้ แต่กี้ว่าซั่นนอนนะ
เต็มบ่
ตั้งล้อมข้าวอะ ตั้งล้อมข้าวล้อมไปล้อมมันจะอยู่นอนนาเดือนมันง่ายๆ ลมหนาว มันถอย ถอยมันฮ้อง แล้วแล้ว ไอ้นี่ สรุปแล้วใช้เวลา 1 ชั่วโมง ไถแบบช้าๆ